สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องน้ำอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องน้ำก็จะพาไปดูเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ หรือว่าปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะคะ ที่บางครั้งเราก็อาจจะลืมไปนะคะ ในส่วนของรถเก๋งนะคะ TOYOTA ALTIS นั่นเองนะคะ ก็จะมีปุ่มเปิดน้ำมัน เปิดฝาท้าย เปิดกระโปรงหน้านะคะ ปุ่มล็อกเด็กนะคะ แล้วก็วิธีการดูเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวขอคิดก่อน3ชั่วโมงเดี๋ยวกลับมาใหม่ อ่ะนึกออกแล้ววิธีการดูยางนะคะล้อยางนะคะว่าเป็นยางขอบอะไรนะคะ แล้วก็เป็นยางปีไหน วิธีการดูวิธีการเติมลมยางนะคะเขาก็จะมีวิธีการไว้ให้เราดูสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ที่ไม่รู้นะคะว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ ก็ตามน้ำไปชมกันเลยค่ะปึ้ง หลายๆคนอาจจะไม่รู้หรือว่าอาจจะรู้แต่ลืมนะคะสำหรับกุญแจรีโมทนะคะของ TOYOTA ALTIS นะคะ เราสามารถใช้เปิดฝากระโปรงท้ายได้ด้วยนะคะ ตึ้งนี่จ้าเรียบร้อยใช้งานได้ อ่ะและฝาท้ายนะคะ เราก็ยังสามารถเปิดนะคะ ตรงเขาเรียกอะไรอะตรงฝั่งคนขับนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีปุ่มนะคะ ให้เราเปิดอยู่นะคะ ก็จะมีเปิดฝาท้ายกับเปิดฝาน้ำมันอันเล็กๆก็จะเป็นฝาน้ำมันนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ ก็ใช้เปิดฝากระโปรงด้านหน้านั่นเองนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งคนขับนะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ดึงขึ้นได้เลย สำหรับประตูห้องโดยสารด้านหลังนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้หรือว่าอาจจะลืมนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มล็อกเด็กนะคะ ซึ่งถ้าเรากดปลดล็อกลงนะคะ เด็กๆก็ไม่สามารถเปิดจากภายในได้ สำหรับคันนี้ยางรถเป็นปี 2021 นะคะ ดูตรงขอบสี่เหลี่ยมนั้นเลยนะคะ สัปดาห์ที่ 14 นั่นเอง สังเกตง่ายๆเลยค่ะ ล้อแม็กคันนี้ก็จะเป็นแม็กขอบ 16 นั่นเอง สังเกตตัว R นะคะ หาง่ายๆเลยค่ะ เชื้อเพลิงคันนี้รองรับ E85 9195 ประหยัดน้ำมันเลยทีเดียว ถัดมาคุณสาวๆอยากเติมลมยางสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ขอบประตูคนขับนะคะ เขาจะบอกไว้ให้ว่าให้เติมเท่าไหร่ล้อหน้าล้อหลังนะคะ และ TOYOTA ALTIS รุ่นนี้เป็นปี 2017 หน้าใหม่โฉมใหม่เป็นปุ่มสตาร์ทเรียบร้อยนะคะ นี่ภายในสวยหรูดูดีเลยทีเดียวนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนั่นเองหรือว่าสีเบจก็ได้นะคะ ภายในก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีให้ครบครันทีเดียวเลยเครื่องทรงเครื่องเสียงนะคะ ดูสะอาดสะอ้านมากค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางสะอาดสะอ้านนะคะ นั่งได้ 3-4 ท่านนะคะ สาย belt ระบบความปลอดภัยนะคะ มีให้ครบ คันนี้นะคะเป็นรุ่น 1.6G ตัวท็อปนั่นเองนะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ สวยงามลงตัวนะคะ เรียกว่าสวยจริงๆ สำหรับคันนี้นะคะ TOYOTA ALTIS นะคะ ปี 2017 นั่นเองนะคะ เครื่อง 1.6G ตัวท็อปโฉมใหม่หน้าใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ ราคาเริ่มต้นของปี 17 นะคะ อยู่ที่ 469,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นรีบโทรมาจองกับน้องน้ำได้เลยนะคะ ตอนนี้จองเพียง 999 บาทเท่านั้นเองนะคะ โทรมาจองกับน้องน้ำที่เบอร์ 0945933639 ค่ะ